บทที่สิบ บทที่สิบ หาเจอไหมครับ สอดคล้องนะ เมื่อกี้เราเรียนตลาดตราสารทุนไปแล้ว แล้วก็เรียนตราสารทุนนะครับ ความหมายไม่พูดแล้ว พูดไปเยอะนะครับ ความหมายพูดไปเยอะ แต่อาจจะอธิบายอีกนิดนึงนะครับนะอ่ะฟังดีๆนะครับ ตราสารทุนเนี่ยมันมีอันหนึ่งก็คือคุณเป็นเจ้าของไปแล้วถูกไหมหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับแต่มันจะมีตราสารทุนอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าแบบที่สองนะครับ เชื่อมโยงกับหุ้นสามัญเชื่อมโยงกับหุ้นสามัญยกตัวอย่างเช่น warrant ซึ่งเรากำลังจะเรียนนะครับใบสำคัญแสดงสิทธิ์เพื่อจะซื้อหุ้นสามัญโอเคไหมก็ถือว่าเป็นตราสารทุนเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะช้าจะเร็วคุณก็จะอาจจะเป็นเจ้าของมันอยู่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นตราสารทุนนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับนะเห็นไหมครับว่าหน่วยลงทุน เราเรียนภาพรวมไปบ้างแล้วจำได้ไหมกองทุนนะครับกองทุนเนี่ยเขาเงินเราไปลงอะไรได้บ้างกองทุนรวบรวมเงินพวกเราไปลงทุนในไหนได้บ้างครับตราสารหนี้ก็ได้ตราสารทุนก็ได้ใช่ไหมถ้ากองทุนนั้นไปลงตราสารทุนหน่วยลงทุนนั้นก็จะเป็นตราสารทุนด้วยนึกออกไหมถือว่าคุณคุณถือหน่วยลงทุนที่เป็นตราสารทุนนึกออกไหมครับถ้ามันไปลงตราสารหนี้มันก็ไม่ใช่ตราสารทุนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยเอาหน่วยลงทุนมาอยู่ในชนิดของตราสารทุนด้วยแต่ต้องเป็นหน่วยลงทุนที่มันลงทุนในตราสารทุนนะนะครับนะอ่ะใบสำคัญแสดงสิทธิ์กับใบสำคัญแสดงสิทธิ์อนุพันธ์นะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับแต่มันอ้างอิงไปที่หุ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตราสารทุนไปด้วยครับส่วนสุดท้ายเนี่ย เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยนะครับจำ ดี อาร์ ได้ไหม ดี อาร์ ก็เป็นการลงทุนในหุ้นอย่างหนึ่งแต่ว่าผ่านใครสักคนถูกไหมมีคนกลางถูกไหมผ่านรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตราสารทุนเหมือนกันนะครับถ้ามาลงทุนในหุ้นนะครับอ่านี่คือชนิดของตราสารทุนนะครับถ้าคุณจะไปสอบนะครับคุณต้องเข้าใจหุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์ คุณต้องเข้าใจ ต้องท่องได้ด้วยเข้าใจด้วย มีคนมาถามผมเหมือนกันเอ้ผมไม่อาจจะไม่ค่อยคล่องเรื่องนี้คุณต้องคล่องแล้ว นะ ผมพูดไปตั้งเยอะแล้วเนาะ หุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันพอสมควร สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับ สิ่งที่เหมือนกัน เป็นเจ้าของ โอเคไหมนะครับ ต่างกันมีอะไรบ้างนะอาดูหุ้นสามัญก่อนหุ้นสามัญนะครับ มีสิทธิออกเสียง โอเคไหมทุกคน รับทราบเนาะ ถูกไหมครับหุ้นสามัญมีสิทธิออกเสียง ได้รับส่วนแบ่งกำไรในรูปเงินปันผล หุ้นสามัญได้ไหม เงินปันผลได้ไหมครับ ได้นะ รับส่วนแบ่งในทรัพย์สินที่จำหน่ายเป็นลำดับสุดท้ายเมื่อยกเลิกกิจการ ถ้าเกิดกิจการเจ๊ง ขาย ขายสินทรัพย์ทั้งหมดจ่ายใครก่อน เจ้าหนี้เอาคร่าวๆเนาะเจ้าหนี้ที่เหลือมาจ่าย เอางี้จ่ายเจ้าหนี้ก่อนที่เหลือมาจ่ายเจ้าของนั่นเอง ถูกไหม จ่ายเจ้าหนี้ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเจ้าของทีนี้เจ้าของก็มีลำดับความเป็นเจ้าของอยู่เหมือนกันว่าจ่ายใครก่อนถ้าหุ้นบุริมสิทธิ์กับหุ้นสามัญจ่ายใครก่อนครับ บุริมสิทธิ์ใครยังไม่รู้รู้ด้วยนะสบตาผมด้วยมันออกอยู่แล้วอันนี้ ใครได้สิทธิในการรับเงินตรงนี้ก่อนคุณต้องรู้บุริมสิทธิ์ออกก่อนได้ก่อนหุ้นสามัญ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นหุ้นสามัญเนี่ยเป็นลำดับสุดท้าย นะครับ แล้วก็ได้รับความข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความคืบหน้าของบริษัท โอเคไหมนี่เคลียร์นะครับ ประเภทเรายังไม่เคยพูดถึงประเภทของหุ้นสามัญกันเลยนะครับประเภทนะครับ ประเภทนะ อันเนี้ยควรจะ เข้าใจแล้วมันจะจำไปได้เองนะเข้าใจแล้วจำไปได้เองแต่คนจะงงเยอะเหมือนกันอย่างเช่น blue chip stock เนี่ย blue chip stock ไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านที่ ที่ใครก็ลงก็ได้เหมาะกับทุกคนไม่เชิงนะครับ blue chip stock เนี่ยเขาบอกอะไรครับ หุ้นกำไรและจ่ายปันผลสม่ำเสมอ เห็นตัวที่เน้นไหมนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้เป็นไง ต่ำ นะ มักจะเป็นแบบลงทุนระยะยาว คือมันค่อนข้างมั่นคง ความเสี่ยงต่ำหน่อยผลตอบแทนมันจะสูงมากเป็นไปได้ไหม ไม่ได้มันก็ make sense ของมัน โอเคไหมครับนั่นคือ blue chip stock นะ income stock หรือ high yield stock นะครับ นะ จ่ายปันผลสม่ำเสมอ นะ แต่จ่ายปันผลสูงกว่าค่าเฉลี่ย ไอ้ income stock นี่นะ จำจำจำ จำการลงทุนแบบ current income ได้ไหมครับจำได้ไหม ที่ที่รายได้ประจำจำได้ไหม